Zahundo!
Да ты чё?
โอเคครับทุกคนผมจะมาสอนทุกคนหาน้อง Ghast Diet นะครับ ทุกคนก็สร้างประตูมิติแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ <laughs> ผมจะแบบว่า speedrun ในการหานะโอเคนะครับ อยากจะรู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะ แบบเข้าไปปุ๊บเจอเลยประมาณนี้นะครับโอเคมาเลยนะครับเข้าไปในถ้ำแล้วอ่ะ เฮ้ย oh my god Minecraft โอเคโอ้โอ้ lag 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 โอ้มือถือใครต้องแรงๆหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็กลางๆนะไม่ได้แรงไม่ได้ลงไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ แต่ก็พอถูไถได้นะครับ โอ้โหร้อนโอ้โหกูนี่เห็นไฟไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยแม่งต้องร้องตลอด <laughs> คนดูบอกไอ้เชี่ยตกใจนะครับ ทุกคนเฮ้ย ผมว่าเรามีหวังแล้วว่ะ เฮ้ยตรงนี้เปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง เจอแล้ว <laughs> นะครับโอ้โห ในที่สุด การที่เรา คอยหามานาน ก็เจอแล้ว Happy Ghast นะครับ ก็ถือว่าหายากอยู่นะครับ ผมว่าถ้าเล่นแบบsurvival นี่น่าจะโคตร survival เลยนะ น่าจะหายากหน่อยนะ โอเคนะครับ ก็เราจะพาน้องเขา กลับบ้านนะครับ กับเรา Enderman ให้มองอะไรให้มองอะไรให้แกคิดว่าแก warp แล้วแกเท่มากเหรอฮะ เอ้ยนี่โดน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  Enderman นี่เฮ้ยแล้วไปกูไปหาเรื่อง Enderman ทำไมวะเนี่ยเฮ้ย skeleton skeleton เออหวัดดีโอเค ขอลองหน่อย ขอลองหน่อยเล็งหัวกระบาลเอ้ยนี่เรียบร้อยนะครับเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่เวลานี้ดีโอเคนะครับ นี่ครับน่ารักแบบนี้เลย นะครับ เราก็จะเอาน้องเขากลับบ้านนะโอเค นะครับโอเคลองทุบทุบทุบลองเอา pickaxe ทุบนะฮะ ที่ชิบหายเดี๋ยวลองตรงนี้ดู กว่าจะหาเจอ โคตรยากเอานะหนึ่งสองสาม เฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้ ลืมปรับ creative mode ไม่ แล้วกูจะไอ้นี่ทำไมไม่ได้ตกใจทำไมไม่ได้ก็แก้มาหาเฉยๆนะครับโอเคครับมันคือมันเปลี่ยน creative mode ไม่ได้นะมันเป็น beta นะครับโอเคจริงๆไม่เนียนเลยใช่มันมีนี่นะครับ ผมลืมไปมันมีไข่ ผมเสกไข่ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ไอ้ตรงไหนวะ นี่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  นี่ครับนี่ ghast นะครับก็ได้แล้วแค่นี้โอ้ นะครับ <laughs> เสียเวลาตั้งนาน นะครับแล้วเราจะไป Nether ให้เสียเวลาทำไมวะเนี่ยนะครับทั้งที่เราก็สามารถแบบว่าเสกได้ ghast ออกมาก็ได้มาเจอนะครับโอเคนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมก็จะแบบว่าเสกน้องได้ ghast ออกมาแบบนี้นะครับโอเคก็จะหน้ามุยมุยแบบเนี้ยนะ <laughs> โอ้ไม่รู้หน้ามุยทำไมนะน่าจะแบบว่าซึมเศร้านะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องนะครับก็คือแม่ม้อยน้องตุยนะนะครับไม่รู้โดนใครฆ่าก็กูนี่แหละ หยอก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 นะครับก็คือมันเป็นซากแบบว่าโครงกระดูกนะที่เขาแบบวาด fan art กันนะนะครับมันเป็นโครงกระดูกนะผมว่าน่าจะจริงนั่นแหละนะครับเราโมได้ไงมันเนี่ยนะครับผมเลือก biome น้ำแข็งไงเนี่ยนะครับไม่อยากจะโม้ นะครับโอเคนะครับแล้วก็ราดน้ำไปใส่หัวน้องเลยนะครับวันนี้เป็นวันสงกรานต์ทดแทนปีใหม่ <laughs> โอเคนะเราก็ราดไปแบบนี้แหละดูสิว่าน่าจะกลับมายิ้มไหมนะครับโอเคนะครับเอ้ยเร็วๆหน่อยเฮ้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 ยตื่นเร็วเฮ้ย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 ตื่นแล้วโอ้โอ้ เฮ้ยตื่นยังเฮ้ยตื่นแล้ว นะครับเฮ้ยทำไมหน้ามันยังเศร้าๆอยู่วะเนี่ยเฮ้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่าโอเคนะครับ นะครับเฮ้ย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  มาทำลูกฉันเฮ้ย เล็งหัว เฮ้ยมันฉลาดจังวะเนี่ยเฮ้ยจ้า โอเคนะครับเฮ้ยผมลองดูนะครับว่าน้องเขาจะมีปฏิกิริยาอ๋อนี่ไงเนี่ยนะครับถ้ามีเขียวๆแสดงว่ากำลังฮิวอยู่นะครับ นะครับตื่นเต้นจังเลยอ่ะเฮ้ยนะครับระหว่างนี้เราก็ไประบาย <laughs> ความใคร่แถวนี้ก่อนนะ ไม่ใช่มาระบายความสุขก่อนเลย เฮ้ยจ้าสมัยเอากูเสกเตียงมาด้วย นะครับทุกคนผมก็ได้ไปค้นพบความลับอันใหม่ของ Minecraft มาอีกแล้วนะครับทุกคนก็คือผมว่าผมว่างเกินนะครับผมก็เลยแบบว่าเอาค้อนทุบใช่ไหมอย่างเงี้ย นะครับทุกคนดูดิเฮ้ยมันมีเสียงออกมา <laughs> เฮ้ยคือเหมือนเราตีน้องนะครับเฮ้ยย่า นะครับมันจะเหมือนเสียงแบบว้าโอ้ยกรีดร้องอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมีแต่กูคนเดียวมาร่วมมาเยี่ยที่ทำแบบนี้ <laughs> ไอ้หยอกหยอกหยอกโอ้นะครับก็คือนะครับเนี่ยมันเสียงเงี้ย นะครับมันหวีดสยองมาก เฮ้ยมันหวีดสยองมากนะนี่นี่ นี่นะครับโอเค นะครับโอเคเราจะไม่ตีน้องกันนะครับก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยแล้วกันนะฮะ เฮ้ยตกใจหมด เฮ้ยหน้าเริ่มดีแล้วนี่ นะครับดูนะครับนะครับ before นะครับ before after นะครับเห็นไหมนะครับครีมของเรานั้นจะทำให้หน้าคุณเด้งเลยไม่ใช่น้ำจากถังน้ำของเราจะทำให้หน้าคุณเด้งอย่างทันทีทันควันสั่งน้ำ bucket Minecraft เลยทันทีนะครับอะไรประมาณนี้แหละนะครับเอ้ยนี่ตีโจเลยนี่ถ้าแกยังไม่ตื่นแล้วก็ <laughs> ฉันจะตีแกแบบนี้ <laughs> ถ้าแกยังก็กลายเป็น Happy Ghast นะ <laughs> หยอกหยอกหยอกเดียวนะไประบายกับ NPC ก็มันเดียวนะ นะครับ ก็รอต่อไปดีกว่านะโอเค <laughs> ขอระบายหน่อยละกัน ขอระบายหน่อยหาที่ระบายมานานแล้ว <laughs> โอเคเสร็จแล้วล่ะ โอเคอยู่ได้ <laughs> อย่าหนีดิ ไอ้มันรู้อ่ะมันรู้อ่ะ เฮ้ยมัน เฮ้ยอย่าหลบดิเว้ย ไม่ทำอะไร แม่ เฮ้ยมันฉลาดว่ะเฮ้ยเอาหายเลยเอาอยู่นี่เสร็จกูเสร็จกู หาจังหวะก่อนเด็กเกรียน ฉันมันบ้าอยู่แล้ว แบตจะหมดแบตจะหมดเลยเยี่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 ยแล้วนะครับ ผมอาจจะต้องตัดคลิปแล้วครับทุกคนถ้าแบตจะหมดผมขอตีไอ้เด็กนี่ก่อนเลยโอ้โหเฮ้ยมันไหววะมันหนีแล้ว เฮ้ยอย่าหนีดิเว้ยอย่าหนี หนีเหรอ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  หนีเหรอใครหนี มันจะหนีไปไหนของมันวะแล้วก็เหมือนมันรู้งานว่ะเอาพอตีมันไอ้โอ้โห โอ้ยโคตรตึง เอ้ยยา สมัย นะครับแล้วไม่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะโอ้โหนะครับ เฮ้ยมันรู้ได้ไงว่า Minecraft เนี่ยมัน มีแต่คนชอบน้องนะครับ นะครับ Happy Ghast นี่ fan art เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอเค นะครับตื่นขึ้นมาเร็วฉันรอทำเรฟนะครับก็เห็นว่ามันน่าจะนานอยู่นะครับเห็นฝรั่งเขาทำอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะนานอยู่พอสมควรเลยนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้มาบอกว่านานโอ้ ใกล้แล้วอีกนิดเดียวลูกพ่อ ต้องตื่นขึ้นมาโอ้ยิ้มแล้วยิ้มแล้วแสดงว่าลืมเรื่องราวความเจ็บปวดได้แล้วสินะ นะครับโอ้ยตื่นยังอ๋อยังไม่ตื่นหลับอยู่นะครับนอนก่อนนะลูกนะเดี๋ยวพ่อมารับนะครับจะตั้งแกว่าคิวแก๊สได้ไหมนะครับโอ้โอ้บัดดีที่รักฉันกลับมาแล้วเป็นไงบ้างวันนี้โอ้วันนี้โคตรเหนื่อยเลย เฮ้ยเราทำแบบนี้ได้ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยปลุกมันเลยอ๋อไปแล้วไปแล้วอ๋อโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่นอนแล้วอ๋อโอ้โหไปแล้วนะครับไม่เป็นไรช่างมันนอนดีกว่า อ๋อแย่งที่นอนมัน <laughs> โอเค ตื่น spawn เสร็จแล้ว มีอะไรพี่นั่นตัวอะไรนะพี่ <laughs> เหี้ยตื่นอ๋อโอเคเขาให้เรานอนก่อนนะครับแสดงว่าอยู่ข้างนอกทั้งคืนเลยสินะเฮ้ยจ้าไม่โดนไม่โดนทำไมกูชอบวืดตลอดเลยวะเนี่ยเฮ้ยจ้าโอเคไม่อะไรวะเนี่ยอย่าหนีเข้าบ้านดิโอ้โหหนีเข้าบ้าน เอ๊ะแค่นี้ก็จบแล้วไม่ต้องกระโดดหรอกโอเคนะครับเราก็รอ time race ต่อไปเอ้ย เฮ้ยตัวซอมบี้เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้น้ำเอ้ยอย่านะเว้ยเฮ้ยนี่มัน Happy Ghast ของฉันตายจ้า โอ้เรียบร้อย โอเค นะครับช่วงนี้บ้าพลังเลยนะครับได้ค้อนโยเยมาแล้วโอ้โหโอ้ค้อนโยเนียโอ้ได้มาจากไหนวะเนี่ยโอ้โอ้ villager villager เด็กอีกแล้วเห็นไม่ได้เลย <laughs> ช่วงนี้ว่างขอหน่อยมันวิ่งเนี่ยทุกคนดูดิเฮ้ย ตรงนี้แหละเชี่ย เอามันโดนได้ไงวะมันโดนอะไรเอาวิ่ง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  <laughs> เสร็จจ้ะเฮ้ยจ้าไว้สะใจไว้ในที่สุดโอ้โหกว่าจะตีแกโดนเนี่ย อยู่เกมริบิชูโบชิอาชิเวอาชิเกโดโรยีโบยูยาเชเดโฮเด โอ้ตื่นเร็ว นี่เดี๋ยวให้นี่กินใช่ไหมนะครับตามหลักสูตรเขาต้องให้อันนี้กินนะ โอเค นะครับผมก็ทำการ รอนะครับอันนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกช่วงเบต้านะครับให้เราทดลองเล่นนะโอเคนะครับ เออเฮือเออเฮือเออเฮือนะครับ โอ้ตื่นเร็วลูกพ่อถ้าไม่ตื่นแล้วก็ <laughs> นี่เห็นไหมนี่อิชเขาเรียกว่าการเชือดแก๊สให้แก๊สดูอีกทีหนึ่งนะครับเฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแล้วก็เอ้ยตื่นเร็ว <laughs> พอดีว่าฉันเนอะเป็นวายร้ายใน Minecraft ยังไงล่ะเอ้ยล้อเล่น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 นะครับเร็วๆเราตื่นขึ้นมาเดี๋ยวเราจะเสกอันนี้ไว้ดีกว่านะครับเขาเรียกอะไรนะ หมวกแก๊สนะครับหมวกแก๊สอยู่ไหนวะนี่นี่นี่นะครับ <coughs> นะครับนี่มันจะเป็นหมวกแก๊สอย่างนี้นะนี่ครับมีหลากสีเลยนะครับน้องน้องเขาน่ารักบ้องเบลแบบนี้เราจะเลือกสีชมพูไว้แล้วกันนะครับนี่สีชมพู <laughs> มาเลยน้องแก๊สตื่นขึ้นมานี่ฉันเตรียมไว้แล้วนะครับว้าวว้าวตื่นแล้ว ว้าวว้าวตื่นแล้วโอ้ โอเคกินเลยโอ้โหกินเลยกินเลยโอ้ยน่ารักจังวะเนี่ย โอ้ในที่สุดนะครับ ตื่นโอ้ยไอ้ไม่ต้องโอ้ลูกว่าไปพ่อขอโทษพ่อขอโทษพ่อขอโทษ พ่อไม่ได้ตั้งใจ พ่อขอโทษ กินก่อนลูก เอากินกินกินโอ้โอ้ โอ้ ว้าวได้แล้วเว้ยโอ้ ยิ้มโอ้ยตามเรามาด้วยเอ้ยมันตามเอ้ยมันชอบลูกหิมะ เฮ้ยมันชอบลูกหิมะว่ะโอ้น่ารักจังเลยโอเค ไปแล้วทำไงบ้างนะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงน่ารักจังอะว้าเหมือนเสียงในอนิเมะเลยอะ เฮ้ยโทษโทษโอ้โหตีอีกแล้วเฮ้ยทำไมจะชอบตีน้องอ่ะน้องพี่ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจตีเอาขี่เลยเฮ้ยขี่แล้วเว้ย โอเคนี่โอ้โห อย่างตึงโอเคแล้วก็หมูโทจิ ไปเลยวู้ฮู้ นะครับโอ้โห นะครับบินแล้วบินแล้วบินแล้ว เป็นม็อบที่เราเลี้ยงได้ด้วยอ่ะ <laughs> นะครับไอ้ลองลงมาก็ไอ้ตัวแดงๆมั้งในไมค์ครับนะครับนะที่ว่าเราขี่ลงลาวาได้นะโอเคความเร็วน้องก็คงที่อยู่นะ <laughs> เรือบินรบมาแล้วเว้ย <laughs> โอ้ครับโอ้โหกองบินรบของเรา <laughs> เฮ้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละโดนไล่เฮ้ยไม่ได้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 บิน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  แต่ผมว่ามันบินค่อนข้างช้าหน่อยนะแต่ว่าก็แบบว่าพอที่จะแบบว่าทดแทนในส่วนของการบินดูวิวอะไรอย่างนี้ได้อยู่นะนะครับแบบว่าเวลาเราบินอยู่มันก็จะไม่มีม็อบตัวไหนมาตีเราได้นะครับโอเคนะครับเฮ้ยติดติดติด โอเคไปเลยโอ้บินแล้วน้องแก๊สนะครับโอเค นะครับ บินไปเลยโอ้โหมีเด็กเต็มเลย <laughs> ตรงนี้แหละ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  โอเคโอเคปุ๊บโดดอะไรโดดเอาทำไมไม่โดดวะเนี่ยอ๋อคือผมกดผิดไว้ทุกคนอ๋อนี่คืออันนี้คือกดได้บินใช่ไหมอ๋ออันนี้ให้ลอยนะฮะโอเคผมเล่นโง่เองโอเคเอาไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วนะครับเรากำลังหาเหยื่ออยู่ <laughs> โอเคบิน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 นะครับโอเคโอเค get แล้ว get แล้ว get แล้วนะครับมันต้องทำงานกันเป็นทีมมากเลยบิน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 สิลูกบิน นั่นแหละนั่นแหละ มันจะได้ทำไม เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคไปเลย ไป เอ้ยโอเคโอเคเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจ้าโอ้โหโคตรเฟี้ยวนะครับแล้วก็น้องแก๊สก็จะบินนี่ครับแล้วก็เอานี่ล่อเขานะโอเคมาเลยมาเลย นะครับโอเคก็ถือว่าใช้ได้นะนะครับมี iron golem ว่าคือมารับหน่อยมารับหน่อยโอเคมารับหน่อย ไปเลยไปเลยไปเลยนะครับเอามาล่อ <laughs> ไม่ให้กินหรอก <laughs> นะครับโอเคนะครับเอ้ยแล้วเด็กมันหายไปไหนหมดแล้ววะโอ้ไม่มีให้ตีเลยว่ะเฮ้ยเซ็งเซ็งเอ้ยเด็กมาไหนวะเนี่ยนะครับโอ้ยหาไม่เจอนะครับไม่เป็นไรไปเอา iron golem ก็ได้วะ นะครับเล่นพี่เบิ้มเลย <laughs> เล่นพี่เบิ้มเลยนะครับโอเค นะครับเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากนะนี่ครับโอเคผมนึกว่าพอเรายกเลิกนะครับเราจะลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่นี่นี่ นี่ครับเหมือนเราซุ่มโจมตีนะโอเคโอเควันเดือนเอานะปี ฮึบเอ้ยไกลไปไกลไปไกลไป ไกลไปไกลไปไกลไปเอาไหมเอาไหมเอาไปไหนแล้วเนี่ยเอ้ยอย่าหนีดิเฮ้ยไปไหนโอ้พ่ออุตส่าห์เลี้ยงลูกมาแล้วเนี่ยโอเค เฮ้ยมีขำด้วย เฮ้ยเสียงเหมือนฉันเลยอ่ะเฮ้ยแกนี่คือลูกชายฉันจริงๆโอ้โหลูกชายลูกสาวไม่ได้ดูเพศไม่เป็นเลยโอเคตรงนี้แหละไอตัวตาแดง แกชอบฆ่าซอมบี้ใช่ไหมวันนี้แหละ โอเคแล้วปุ๊บเอ้ยโอ้โหแตกไหมเอาไม่แตกเว้ยเฮ้ยไม่แตกไม่แตกไม่แตกเหรอฮะไม่แตกเหรอฮะเฮ้ยเฮ้ยจ้าเฮ้ย ยังเฮ้ยเอามาไหม เอ้ยจ้าเอ้ยโอ้ไม่แตกไม่แตกง่ายโอ้โหนะครับก็ถือว่า Iron Golem นี่ก็ยังแบบว่ายังตึงอยู่นะยังตึงอยู่ยังตึงอยู่โอเคนะครับมาดูความน่ารักนะครับโอ้โห นะครับเฟี้ยวฟ้าวกระเทียมเจียวนะครับ <laughs> เฮลิคอปเตอร์ <laughs> มองไปมองมาหน้ามันก็ตลกดีเหมือนกันนะเนี่ยนะครับจากหน้ามุยมุยในนรกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กลายเป็นตัวเนี้ยนะครับ เอ้ยเฮ้ยมันร้องโมโห เจ็บ จะตีไอ้ลูกพ่อไปไหนสมศักดิ์เอาไปสมศักดิ์ สมศักดิ์ไอ้ สมศักดิ์อย่าตีพ่อ ตีพ่อทำไม เอาสมศักดิ์มา ฆ่าสมศักดิ์เองไป นี่นะครับทุกคนถ้าแบบว่าทุกคนแบบว่าอยากจะเล่นรุ่น beta หรือทดลองนะครับก็คือมันจะเป็นแบบนี้นะนี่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 ครับของผมมันจะเป็น Minecraft แบบนี้ใช่ไหมพอเลื่อนปุ๊บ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 นะครับอันนี้คือผมอยู่ไหนวะอ๋อเดี๋ยว ตรงไหนวะ เอาใหม่นะครับอันนี้เริ่มใหม่ฮะปุ๊บปุ๊บช้าๆนะปุ๊บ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 นี่ครับ 1.02 อะไรเนี่ย bug fix นี่มันจะเป็นแบบนี้การรองรับแอปนะครับให้ทุกคนเข้าร่วมนะครับอันนี้ของผมมันเป็นเข้าร่วมอีกครั้งเพราะว่าผมอยากจะให้ทุกคนดูนะว่ามัน การเข้าร่วม การเข้าร่วมรุ่น beta มันเป็นยังไงนะครับโอเคไปดูกันเลยนะนี่ก็นี่ครับกดเข้าร่วมแค่เนี้ยทุกคนก็เข้าเนี้ยไม่ต้องโหลดเถื่อนนะน้องๆนี่ครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะอันนี้พี่ทำสำหรับคนไม่รู้นะ นะครับโอเคนะครับเพราะตอนแรกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนหลังจากที่ทุกคนได้เวอร์ชัน beta มาแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นตรงนี้นะครับเนี่ย beta นะครับมันเขียนว่า beta โอเคนะครับแล้วทุกคนกดที่ Play Beta นะครับทุกคนหลังจากนั้นทุกคนก็สร้าง map หรือสร้างเซิร์ฟที่ทุกคนอยากจะสร้างได้เลยนะครับโอเคนะฮะโอเค ทุกคนก็ทำตามผมได้เลยนะฮะโอเค นะครับแล้วก็เราก็กดที่ Create New World นะครับไม่ <laughs> Create New World นะครับไอเกลอยู่เมโบนะครับ New World New World ไอเกสเม นะครับตรงนี้แล้วก็กดนี้ด้วยนะเราจะกดหมดเลยก็ได้นะแล้วแต่นะครับแล้วแต่คนชอบนะอันนี้ผมก็ไม่รู้คืออะไรนะอันนี้กราฟิกเนี่ยอันนี้คือเวอร์ชันใหม่นะกราฟิกของเขาก็คือแบบว่าภาพสวยขึ้นอะไรอย่างงี้นะโอเคนะครับอันนี้ก็คือ ถ้าเราไม่กดตรงนี้นะครับเราจะไม่เจอ Happy Ghast นะไอ้ Drop to 2025 นะโอเคนะครับแล้วก็กดเลยนะครับโอเคนี่แล้วก็กด Create New World นะครับแล้วเราก็สร้างประตูมิติมาหาน้องแก๊สได้เลยนะครับ